นี่สิมาออมหนูพี่น้องได้หนูมาเป็นหนูน้อยเด้อตัวบ่ใหญ่ตัวพ่อเท่าๆนี่เออหนูคือแมวน้อยบุนี่ผมว่านี่มื้อนี้ผมสิมาเฮ็ดเมนูออมหนูใส่ผักใส่ผักใส่ก็เหี่ยวว่ามันหำพระพี่น้องเอ้ยกับบรรยากาศยามมื้อแลงมากินน้ำกันเด้อพี่น้องเด้อนี่รับชมอยู่จังหวัดใดคอมเมนต์บอกแน่มื้อนี้ผมสิเฮ็ดเมนู อ่อมขมๆกินแซ่บๆสู่พี่สู่น้องกินเด้อครับเด้อกับบรรยากาศทงไฮ่ทงนาบรรยากาศบ้านผมพี่น้องมีโอกาสแวะมาเที่ยวบ้านผมมากินออมหนูน้ำกันเด้อพี่น้องเด้อนี่หนูนี่เขาเรียกหนูหนูอีหนูอีหนูอีหนูนี่มาเบิ่งว่าผมสิออมแซ่บปานใดสับหนูพี่น้องนี่ ผมสิเฮ็ดเป็นชิ้นเด้อ เฮ็ดเป็นชิ้นใหญ่ๆเลย กินหนูน้ำกันพี่น้อง ใส่ผักใส่ผักใส่นี่ผักใส่ ผักใส่แซ่บๆพอโม เครื่องก็สิมีประมาณนี้ครับมีพริกแห้งใบมะกรูด ไอ้นี่อิหยังก็ตะไคร้เนาะปอง
ตะไคร้
เออเคยกินฝีมือไอ้ไปกินแต่ฝีมือไอ้สาธิต
เคยกินแต่ตำบักหุ่งฝีมืออ้าย
บ่รอเบิ่งขวหนูเด้อ
รอบนี้คั่วหนู
ถ้าตำตะไคร้ให้อ้ายแห้งๆเด้อ
ตำตะไคร้พริกแห้ง
ตำแห้งๆว่าซั่นตำแหลกๆเว้าผิดเออ
อืม
นี่ อืม หอมเบิ่งสับแล้วหนูสิเฮ็ดตอนใหญ่ๆเด้อครับแล้วแต่คนมักผู้ใดมักน้อยเฮ็ดน้อยผู้ใดมักใหญ่เฮ็ดใหญ่สำหรับผมตะไคร้ไหมไอไอกระเทียมไม่อีกนะว่ามันต้องกระเทียมหลายๆผมสิเอาเครื่องหลายๆผมสิขั่วขมๆหรืออ้อมมันละ
อืม
มากินน้ำกันเด้อพี่น้องเด้อ กระเทียมพริกใส่ลงไปเลยพี่น้อง ตำใส่กันมุนๆโลดมาใส่แต่พริกไทยนี่ ใส่หลายแซ่บหลาย เผ็ดๆเครื่องเยอะๆมา แซ่บแท้รุ่นนี่ เอ้ย ตำให้มันแหลกๆนะพี่น้องเด้อ หอมห่วยๆขนาดบ่ทันได้สุกเลยนี่ สูตรของผมสิประมาณนี้นะครับสิใส่ สิขัวหนูก่อนนี่ขัวหนูก่อนนี่น้องปอง ขัวหนูก่อนพี่น้อง นี่ขัวไปเลย นี่ ขัวให้แฮม สูตรไผสูตรมันมากินน้ำกันเด้อ ว่าพ่ออุ้ย ฟังสังเกตได้ไหม มากินน้ำกันเด้อครับเด้อ ขัวให้สุกๆแล้วก็บ่บ่สุกดอกเอาพอเฮิมๆนี่สำใดสำหนึ่งพอแล้วก็เอานี่ใส่พี่น้องนี่ อื้อหือ หอมห่วยๆเลยพี่น้อง โคเล่โคเล่โอ้ย นี่ ผมบ่ทันได้ใส่น้ำเด้อเด็กน้อยมันออมมันน่ะมันใส่น้ำหลายโพด บ่บ่ผ่านผมได้เฮ็ดใหม่เปลี่ยนฝีมือ อืมป๋อง ทุบหอมแดงไม่อ้ายนี่เร็วลืมเลยลืมพี่น้องลืมหอมแดงมันต้องใส่หอมแดงไปนำขัวใส่กัน จังแซ่บอืมแล้วเราค่อยหยอดน้ำทีหลัง หอมแต่ว่า พอเริ่มเฮิมแล้วก็ใส่น้ำพี่น้องนี่ ใส่น้ำลงไป จักหน่อยเริ่มเฮิมว่าซั่นบกก็กินได้ตัวเสียที่ผักใส่มันหน่อยโพดมันบ่ขมมันหายากเนาะพี่น้อง ต้องเอาไอ้นี่ใส่น้ำบ่เคี่ยวกับห่อบ่พุ่นปลากระป๋องกำลังปาดไอ้บักเขียอยู่ เอาบักเขียใส่น้ำใส่กันหลายๆอย่าง
ครับ
โอ้ยหอมมือห่วยเด้นี่ขนาดหยอดแต่น้ำปลาแดกซื่อๆพี่น้อง หอมเราปลากระป๋องเอ้ยหอมหอมโอ้
โอ้
โอ้โหโหเอามาปรุงปรุงปรุงถือ นี่อันนี้ยังรสดีปรุงน้อยๆไม่ต้องปรุงหลายพี่น้องใส่น้อยๆ อันนี้ผงแซ่บผงนัว
รส
เออคำหนึ่งพอดี เบิดเบิดพอดีพี่น้องไม่ต้องตกใจเด้อ น้ำปลา
น้ำปลา
ปลาป๋องซิมเบิ่งหอมบ่ เฮ้ยแซ่บบ่หอมบ่พ่อท่าน
อืม
โอ้ยปลาสอนมาซิมเบิ่ง เสียดายผักใส่น้อยไปพี่น้องโอ้ยหอมมือห่วยพี่น้อง อืม เป็นได้กินแท้เด้อเป็นได้กินคักมา ซิมเบิ่งเดี๋ยวให้บอกปลากระป๋องซิมเบิ่ง ขาดเหลือหยังบอกอ้ายเด้อ อือหือ เอ้ยแซ่บ
อืม ตามชิม
เอาดีๆ แซ่บบ่ มันเป็นจังได
ต้องต้องชิมเอาไว้
เข้มบ่ พอดีว่ะ
พอดี
แต่มันบ่ขม
กับบ่นัว
ฮะ
ปานใด
บ่ฮะ
บ่นัวปานใดเด้อ
บ่ ผงชูรสก็เบิดแล้วเฮ็ดจังได๋เฮาบาดนี้ เอาบ่นัวกินบ่นัวนี่ล่ะเนาะ
จังซี่ได้แซ่บแล้วครับ
เนาะ
แซ่บ
เทถิ่มบ่
บ่อยเก็บกิน
มากินน้ำกันครับเอาดีๆ
แซ่บไป
ขาดหยังผงชูรสไปซื้อมา แต่ว่าอย่าไปใส่หลาย
สำหรับขาดของขาดของสลด
หูแล้ว นี่ นัว
โอ้
น้ำนัวเสียอาย
ขาดน้ำนัวนี่แหละนัวแท้อันนี้
เออ อืม เอาบ่เสียซิมไหมเบิ่ง
อืม
ซิมไหม
หอม
เอา เออมึงสดคำหน่อยมันเลยบ่นัวมึงต้องสดคำใหญ่ๆ
อันนี้นัวแซ่บเลย
น่ะ กลัวแล้วตัว มันฝีมือดูดนิ้วพี่น้อง
อืม
อีกประมาณสามนาทีเฮาค่อยมากินบาดนี้ โอ้ยบาดนี้ก็สิกินที่บาดนี้ป๋องมาป๋องโต๊ะยกเทเลยละ นี่มามากินน้ำกันพี่น้อง ออมหนูออมหนูขัวหนู ผิดแต่มันบ่ขมโอ้ยอย่าให้เฮียทิ้งเด้อเฮียทิ้งน่ะเสียดายแห้ง โอ้ยไปเอาจานมา กินเล่นซื่อๆได้กับแก้มพี่น้อง เมนู มื้อนี้คือ จักขัวจักออมจักหยังละโอ้ยเอาอันนี้ไว้
มา
โอ้ย อือหือ มาเบิง มาเบิงพี่น้องเบิงใกล้ๆโอ้โหมาใกล้ๆป้าอือนี่คือหนูเลยพี่น้องนี่ อือหือ อือหืออืออือฮ้อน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 อือหือ คือบ่กินข้าวอ่ะ
อืม
อืมนัว
ผักใส่มันหน่อย กับผักใส่หลายเนี่ยขมอำลำ อืม
อืม
อือนี่ขาจอกมัน ขาจอกพี่น้องอ้าวมาแม่ป้ามา
ครับผม
นี่ขาจอก
โอ้ ขาจอกหนู
อือหือ จัดไป อือหือ
อืม
อืม
อืมเป็นไงโตแสบบ่โต
เปื่อย นัวแซ่บเปื่อยพอดีเลย
เปื่อยดีป่ะ
ป๊าด
มันหนูหน่อยมันเปื่อย
แม่นบ่อ้าย
อืม
พอดีละอ้ายความขม แซ่บแล้ว
หืมมันต้องขมกว่านี้
มันขมอีก
อืม
ขมนัวแซ่บ
กันขมกว่านี้แซ่บ
อืม
มากินน้ำกันพี่น้อง อือหือ นี่กระเทียม อือ คือว่ากินเข่าวอ่ะ
เป็นไงป้าปอง
มาสู
คือบ่ปากบ่เว้านำหมู่เลย
แซ่บโพด
เดี๋ยวต้องไปเอาแนวมา
อืมขาจอก
ใส่
โหย อืม อืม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 
มีแซ่บหลายเนี่ยก็
จะได้มันเหี้ยถึง
อืม เหลือที่เด็ด
คำใหญ่ป๋องคำใหญ่
อืม
อ่างพี่อ่างน้อง
อืม
มาแล้วครับ
อือหืออ้วนของเขาเออ
ผมกินกับเขาครับ
อร่อยอร่อยลวกปากอืม
อือหือ โต๊ะซับมาให้นะโต๊ะ อืมชายบุกวนกินก่อน อืม ตากล่องบานนี่
อืม
หิวมันเขาตากล่องแล้วบัดนี้เอาคำใหญ่ๆดูป่ะไทยอีกก่อนเนี่ยอืม
อืม ครับผม อืม
อือหือ อืม
อืม
แซ่บ
สุดยอดเลยครับ
ฟังคำยังไงไอ้ขอเลย เอาไหมอืมขอก่อนหนึ่งสอง นี่เลี้ยวๆเลยอืมมามาพี่น้อง
โอ้ยเป่ากันครับฮ้อนฮ้อนฮ้อน
อืม อืม
ลวกปากหน่อยน้ำแซ่บ
แซ่บแล้วเบิ่ง
อืมอืม
น่ากินแห้งพี่น้องเครื่องหลายโอ้ โอโมอยากวะ
อืม
อืมโอโมอยากวะไง
ก่อนเลยครับ
เนี่ย อือหือ อ้าวพี่น้อง มื้อนี้พอไว้ส่ำนี้ละอมโอหิวแล้ว อยากให้เฮ็ดคลิปหยังคอมเมนต์บอกเด้อครับ ขอบคุณครับ
ครับ